การจัดงานดนตรีสุพรรณบุรีวิถีใหม่ Suphanburi World Music เป็นการแสดงศิลปะด้านดนตรี ที่ถ่ายทอดเรื่องราว ความเป็นมาของดนตรีสุพรรณบุรี องค์ที่หนึ่งเสกสรรปฐมคีตศาสตร์และความผูกพันของคนดนตรีกับชุมชน ทุ่งรุ่งชีวิน เป็นการบอกเล่าเรื่องราว
ด้านดุริยางคศาสตร์ พ่อเพลงแม่เพลงพื้นบ้าน ราชา ราชินีเพลงลูกทุ่ง ศิลปินเพลงเพื่อชีวิต ศิลปินเพลงสมัยใหม่ทั้งป๊อปร็อกเพลงแรปหลากหลายแนวเพลง ซึ่งถือได้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นบ้านของศิลปิน นักดนตรีที่มีชื่อเสียงมากมายนับไม่ถ้วนจากทั่วโลก คือการได้รับเกียรติจากองค์การยูเนสโก ยกย่องให้เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรี ที่มุ่งสร้างเวทีแห่งแรงบันดาลใจ กระจายความสุขสู่ชุมชน
พร้อมแล้วนะครับ สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นการส่งสัญญาณ 1
ใจดวงน้อยๆค่ะหัวใจดวงน้อย
ขอภาพดวงใจดวงน้อยๆดวงใจของคนสุพรรณเป็นดวงเดียวกันนะครับ วันนี้ เรามารวมตัวกันครับ
ๆค่ะและก็โอกาส
เมืองสุพรรณบุรี สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำขึ้นอัดถิงกอบกู้กรุงศรีอยุธยา ไปเจ้านี่ไปไป
ขออัญเชิญขวัญแม่ พระโพธิ์ศพ ตั้งเครื่องบำบวงไว้ ครั้นครบ รับขวัญ
ผ่านยุคสมัยกรุงธนบุรีล้วนมีความสุข และด้วยถ้อยสำเนียงที่ไพเราะของตรึงใจ ปราโมทบรมครูของดนตรีไทย มีผลงานการประพันธ์ดนตรี เพลงไทยเดิมและบทเพลงอมตะมากมาย ซึ่งได้ถูกนำมา
ขึ้นเวที เวลาร้องเพลงก็ไม่รู้อะไรมันพาไป
ฝากลำนำตามแนวเจือยแก้วจับใจช่วยกันอนุรักษ์แล้วเพลงไทย
สืบทอดวิถีวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น
ใช่ครูเพลงที่เธอชอบไหมแตง
แมวมองหมายปองเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กลิ่นไอของความหลัง ไรแตงเหมือนคนมองให้ โปรดไปเป็นขวัญใจ กลับสู่ไรหน้าสาวสวย
สุพรรณดีที่สุดคนหนึ่งก็คืออาจารย์ราชันทิพเนศ
ร้องไห้ มีน้ำตาเป็นเพื่อน
เราได้ช่วยกันครับผมมา
ไม่เธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว ตั้งดวงจิตอธิษฐาน
ให้ความรักหวนวันคืนปาฏิหาริย์
ก้าวผ่านฝัน ปลุกกาลเวลาที่หลับไหล
กลับคืนสู่บ้านของเราที่ห่างไกล
ปาฏิหาริย์แห่งรัก จะพากลับคืน
ที่จะมาอยู่เคียงข้างอยากจะวิ่งโคตรโกรธมันนานเราข้างเราดี20 บาทเดินไปตลาดซื้อของ
ภูมิใจมากๆเลยครับ
ในฐานะที่พวกเรา
เออดวงใจนี่ ไม่ได้หมายถึงคนที่รักเหรอครับ
ดวงใจในความหมายของศิลปินอย่างผม อะไรที่เป็นที่รัก
ความที่เรามันห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่เรามันอยู่ไกลใจก็เลยเป็นห่วงแต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดจึงจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงใยและรับฟังตอนนี้เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่อยากให้ รู้ เพราะเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ
สุพรรณ
จะเป็นเมืองแห่ง ของเรา เป็นเธอภาคีร่วมใจกัน จะเรือสุพรรณ
สวนสร้างสรรค์
เป็นโล
เสียงปรบมือให้กับปาวลีพรพิมล
From the past to the present and into the future.
และช่วงนี้ครับขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านวิ